สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำอีกแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยกับกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะภาษาอีสานนะคะคำแรกขอเสนอคำว่า ไหง่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไหง่ไหมคะ เหมือนเพลงไหง่ง่องเลยค่ะ ไหง่นะคะ ก็หมายถึงลักษณะอาการของการฟุ้งกระจายของฝุ่นหรือแป้งนะคะ ที่เป็นผงละเอียดหรือฝุ่นหรืออะไรก็ได้นะคะที่มันเป็นการกระจายนะคะ โดยลมพัดให้ลมพัดแรงๆนี่คือคำว่าไหง่ค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นนะคะซูซูอย่ามาปาแป้งไก่พัดลมหลาย มันไหง่ทั่วเฮือนหมดแล้วนะคะ ก็แปลว่า เธอเธออย่ามาปะแป้งใกล้พัดลม อ่ามันฟุ้งกระจายไปหมดแล้วนะคะ มันเลอะทั่วบ้านหมดแล้วนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าไหง่ค่ะท่านผู้ชม อ่า ต่อด้วยคำว่า คึดพ้อค่ะท่านผู้ชม คึดพ้อหรือคิดพ้อนะคะ หมายถึงการนึกได้คิดได้นะคะหมายถึงการความคิดนะคะท่านผู้ชมคำว่าคึดหรือคิดนะคะ หมายถึงการนึกได้คิดได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โอ้ยมื้อนี้ไปย่างตลาดสบายอกสบายใจ คิดได้นะคะว่ามื้อนี้มีนัดตอนแลงนะคะ ก็แปลได้ว่า วันนี้ไปเดินตลาดอย่างสบายอกสบายใจ นึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีนัดเย็นนี้ค่ะท่านผู้ชม อ่า ตามมาด้วยคำนี้ค่ะคำว่างันค่ะท่านผู้ชม งันนะคะ ก็หมายถึง การฉลองหรือว่าการสมโภชเฉลิมฉลอง เหมือนมีงานบุญอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีพวกดนตรีนะคะมาแสดงแบบนี้ ครบงานมีมหรสพครบงานนี่คือความหมายของคำว่างาน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้สิไปงานเฮือนบุญนะคะ เพื่อนมีดนตรีมาแสดงนะคะ ก็แปลว่าวันนี้นะคะจะไปร่วมเฉลิมฉลองงานบุญนะคะ เพราะว่าเขามีดนตรีมาแสดงนะคะ นี่คือความหมายของคำว่างานค่ะท่านผู้ชม ปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะท่านผู้ชมคำว่าดาดค่ะ ดาดนะคะท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าดาดไหมคะซีนดาด ซีนดาดหรือท่อไอเสียดาดนะคะ ดาดก็หมายถึง การนาบนะคะ การนาบโดยของร้อนนะคะ ที่มันมาติดเนื้อของเรานะคะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าดาดในทางภาคอีสานของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โอ้ย มื้อนี้ครับรถมอเตอร์ไซค์ไปท่อไอเสียดาดขาแสบมืดนะคะ ก็แปลได้ว่าวันนี้นะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ โดนท่อไอเสียนะคะนาบตรงขาปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นี่คือความหมายคำว่าดาดนั่นเองค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วย สวัสดี